คลิปนี้พาเพื่อนๆไปดูข้าวยำสูตรโบราณแท้ๆ ใส่อะไรกันบ้าง
อ่า
เออน้ำเคยก็น้ำเคย อันนี้เลยเผา
ปลาคั่วนะจ๊ะ
แป้งตายเลยเผาเผา
ปลาคั่วปลาคั่วเออ
คั่วเออ เราก็เล่นหัวจุก
ไอไอนี่กุ้งเอง อ่า ซึ่งนี่บิว
พอแล้วพอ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 
เส้น อ่าเหลวไอ้นี่ข้าว
อ๋อข้าวพอง
ข้าวพองข้าวทอดนะจ๊ะอ่า ใช่ไหม
ทำมาสดๆเลย
โอ้ไม่ต้องห่วง
เจ้านี้ สุดยอด
กินสนิท
อืม เปรี้ยวๆเนาะ
อืมหอม
หอมด้วย
เค็มข้น
ใบไรนี่
ใบเผา
เผา ดีเลย
คนแก่ว่าใบเผา คนกรุงเทพว่าตอดหมูตอดอะไร
ตดหมูตดหมาเหรอ
อ่าคน
ความนี้มันมิ้นท์น่ะนะ
คนบางกอกอืม เป็นคนตายแล้ววันเผากินก็แล้วมันระบายลม
อืม
อืมเอา เออ
ถั่วงอก
เอาเลยจ้ะอ่า
อื มเรียบร้อย
โอเค
นี่แหละค่ะ ข้าวยำสูตรโบราณแท้ๆ ซึ่งไม่ได้มีการยำแต่อย่างใดทั้งสิ้น แต่คำว่ายำนั้นหมายถึง คือใส่ของเยอะใส่เครื่องเยอะจนเยอะมาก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 อ่ะ คือคนใต้ก็จะอุทานถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ว่ามันเยอะมากมายก็จะอุทานว่าย่ำแล้ว คือมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายจนไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกป่น ข้าวยำไม่นิยมกินพริกสดนะคะ และเพิ่มความอร่อยด้วยไข่ต้ม ซึ่งวันนี้หมดแล้วเพราะว่าพี่โมนาไปสาย ใครอยากกินข้าวยำสูตรโบราณนี้นะคะ ก็ไปที่ร้านป้านีซอยสนามเทนนิส ขายตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสิบโมง ดูไปจนถึงท้ายคลิปพี่โมนากินขนมถั่วแปบด้วยเลยเธอ อร่อยฟินทั้งวันเลยเธอ ดูแล้วอยากกินหรือมีความมันในอารมณ์ก็กดหัวใจรัวๆให้พี่โมนาด้วย ถ้าไปเจอของดีอร่อยๆ พี่โมนาก็จะมาฝากอีกนะจ๊ะ ดูให้จบคลิปนะเธอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ครั้งแรกมาในชีวิตนะ